สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ หากใครกลัวติดปัญหาด้านการเติมเงินนะครับ สามารถสอบถามไปที่ทาง OverTopup ได้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการเขาอยู่นะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็มีอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเหรียญ Hydra มาฝากทุกๆคนกันนะครับ หลังจากที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการอัพข้อมูลขึ้นเว็บไซต์ เอ็กซ์ draco ดอท คอม แล้วผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้นะว่ามันหมายถึงอะไร คือถ้าเราคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันโชว์หลาตัวใหญ่ๆเลยนะ แบบเป็นป้ายแถบแบนเนอร์เลยนะครับ มันจะขึ้นว่า Drain B Hydra แล้วมันก็เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าภายในเว็บไซต์เนี่ยเขาได้เอ่ยถึงอะไรบ้างเกี่ยวกับเหรียญ Hydra นะครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Drain B Hydra นะครับ ถ้าด้านล่างเลื่อนลงมานะครับ มันจะเขียนว่า The Mystery Trader will appear from February สิบหก สองพันยี่สิบสอง นั่นแปลว่าไอ้เจ้าโปรเจกต์นี้นะครับ มันเริ่มใช้มาได้ประมาณ สาม วันแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่ามีใครสังเกตไหม ถ้าเราเข้าไปดูในแอปของ wemix จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย มันมีช่วงหนึ่งที่ราคาเหรียญ Hydra เนี่ยมันตกลงไปเป็นอย่างมาก จากที่แต่เดิมนะมันเคยอยู่ที่ ห้า บาทกว่าๆ มันก็ร่วงลงไปค่อยๆร่วงลงไปจนดิ่งลงไปถึงประมาณ สองจุดแปด กว่าๆนะครับ แล้วหลังจากที่ทาง WeMade เนี่ยได้เอาโปรเจกต์นี้เข้ามา มันก็ดีดขึ้นมาที่ สี่ บาทกว่าๆเหมือนเดิม และณขณะนี้นะครับ ตอน ตอนนี้เลยล่าสุดมันก็อยู่ที่ประมาณ สาม บาทกว่าๆ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์นี้ ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกว่าเปิดตัวไปอย่างสวยงามเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเหรียญ Hydra ในงาน Soul Spooning สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับเกม mir โฟร์ ที่กำลังเดินหน้าสู่ยุค DeFi Hydra ได้มอบโอกาสดีๆอย่างเท่าเทียมทั้งในส่วนของผู้เล่น นักลงทุนและผู้ถือเก็งกำไร และที่สำคัญนะ Hydra ยังได้รับการออกแบบเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในเกมอื่นๆได้อีก ไม่เพียงแต่แค่ในเกม mir โฟร์ เท่านั้น นั่นแปลว่าทางผู้พัฒนานะครับตอนนี้กำลังเล็งแล้ว เขาเล็งแล้วนะครับว่าจะพัฒนาเหรียญ Hydra เนี่ยให้เป็นระดับ High End มากขึ้น High End คือยังไง มันจะไม่จมปลักอยู่แค่กับเกม mir โฟร์ เกมเดียวแล้วท่านผู้ชม การที่เหรียญเหรียญหนึ่งมันสามารถจับจ่ายใช้สอยได้หลายๆแพลตฟอร์ม มันจะทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับเหรียญตัวนั้นนะครับ และมันจะไม่ล้มหายตายจากไปจากเกม คือถ้าเราย้อนไปดูข่าวข่าวช่วงนี้นะครับ เกมคริปโตหลายๆเกมตอนนี้เริ่มปิดตัวลงไปแล้วนะ อย่างล่าสุดนะครับก็เกมคา อ่ามันชื่อคาคริปโตคาหรืออะไรนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด นั่นก็เพิ่งประกาศปิดตัวไปนะครับ น่าจะเสียหายหลายๆคนกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าในที่นี้มีใครเล่นเกมนั้นอยู่บ้าง คือถ้าให้ผมพูดในความรู้สึกผมนะ ตอนนี้ไม่มีเกมไหนสู้เกม mir โฟร์ ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เกม mir โฟร์ มันสนุกอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ผู้พัฒนาเขาใส่ใจกับเกมนี้มากๆ คอนเทนต์ที่มีในเกมมันมีหลากหลายจนเราไม่สามารถที่จะทำหมดได้ภายในหนึ่งวัน และมันยังมีโปรเจกต์อีกมากมายนะครับที่จะตามมา ซึ่งล่าสุดเนี่ยเร็วๆนี้ก็น่าจะมีในส่วนของโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า MyRate หรือ Mirate นะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ <laughs> มันเป็นโปรเจกต์เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที พวกนั้นนะครับ สามารถซื้อตัวละคร เอ็น เอฟ ที ไป เหมือนข้ามมิติไปเล่นสู้กันอีกมิติหนึ่งของเกม mir โฟร์ อันนี้ต้องรอทางผู้พัฒนาเนี่ยปล่อยคลิป ออกมาให้รายละเอียดเรานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ตอนนี้แน่นอนว่าไอ้เจ้าเหรียญ Hydra นะครับ มันจะไม่จำกัดอยู่แค่ในเกม mir โฟร์ แปลว่ามูลค่ามันเนี่ยมันก็จะยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อให้วันหนึ่งเกม mir โฟร์ เนี่ยปิดตัวลงไป เหรียญ Hydra ก็ยังจะมีราคาขึ้นขึ้นลงลงอยู่เหมือนเดิม เพราะเขาจะทำให้มันสามารถ ไปซื้อขายได้ในเกมอื่นๆ ทีนี้ผู้พัฒนานะครับได้บอกต่อไปอีกว่าเฮ้ยมันจะมีนวัตกรรมใหม่ๆในอนาคตอันใกล้อีกนะที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเหรียญ Hydra โดยมันอาจจะสามารถนำไปซื้อขายในเกมไหนก็ได้นะครับที่รองรับ คือจะทำให้มัน cross ข้ามแพลตฟอร์มได้ครับท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ผมเล่นเกม mir โฟร์ ผมสามารถที่จะหลอมเหรียญ Hydra ขึ้นมาได้จากในเกม mir โฟร์ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับ มันมีเกมใหม่เปิดตัวขึ้นมา ทาง WeMade ก็อยากจะให้มันใช้เหรียญ Hydra เหมือนกัน แปลว่าผู้เล่นเกม mir โฟร์ สามารถที่จะหลอมเหรียญ Hydra ภายในเกม mir โฟร์ แล้วข้ามแพลตฟอร์มไปซื้อไอเทมเกมอื่นได้ นี่คือสิ่งที่ WeMade กำลังจะทำให้เหรียญ Hydra เนี่ยมันทำได้นะครับ เนี่ยผมว่าโคตรเจ๋งเลย แล้วมูลค่าเหรียญ Hydra มันจะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มันจะไม่ตายหายไปจากระบบนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆมันยังอยู่ได้อีกสามปีในส่วนของเกม mir โฟร์ ใครที่กำลังท้อแท้ใครที่กำลังจะล้มหายตายจากไปจากเกมนะครับ กลับมาครับ มันไม่ได้มี <laughs> มันคือผมว่าเกมนี้เป็นเกมคริปโตที่มีเนื้อหาของเกมเนี่ย เยอะมากๆแล้ว ถ้าคุณลองไปเล่นเกม คริปโตคาหรือ ไออะไรที่มันกำลังฮิตๆอยู่ช่วงนี้หลายๆเกมนะครับเนื้อหาในเกมแทบไม่มีอะไรเลย คุณว่าจริงไหม ในเมื่อเนื้อหาของเกมมันไม่มีอะไรเลยมันเหมือนเป็นการเอาชื่อเกมมาแอบอ้างแล้วก็เปิดระดมทุนให้คนเข้ามาลงทุนแค่นั้นเองเริ่มจากเหรียญราคาถูกๆพอคนคนที่รู้ช้าหน่อยนะครับเขาก็จะมาซื้อในราคาแพงๆพอได้ที่ได้ยอดตามที่ต้องการแล้ว ผู้ผลิตเกมผู้พัฒนาเขาก็อาจจะเททิ้งทั้งกระดานนะครับแล้วเขาก็โกยเงินไปนั่นเอง เนี่ยเพิ่งประกาศปิดตัวไปในส่วนของคริปโตคา ทีเนี้ยผู้พัฒนายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่าเฮ้ยเขาจะทำให้เหรียญ Hydra เนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับ Hydra นั่นเอง เมื่อเกิดการซื้อมาขายไปอยู่ตลอดเวลานะครับเหรียญก็จะไม่มีทางเจ๊งอย่างแน่นอนผมกล้าการันตีเลย ทีเนี้ยเขาก็ยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่าเราจึงอยากจะบอกให้พวกคุณเนี่ยรู้ว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันมีชื่อว่า เดนบี Hydra ซึ่งคาดว่าจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าให้ผมเดานะครับน่าจะเป็นประมาณช่วงพฤษภาไปจนถึงมิถุนายนนี่แหละเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวคือเดนบี Hydra เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นโปรเจกต์ เริ่มต้นแล้วจะมีโปรเจกต์ต่อมาอีกนั่นก็คือ wemix Hydra Swap อันนี้ต้องรอติดตามนะครับว่ามันจะหมายถึงอะไรน่าจะหมายถึงการ cross ข้ามแพลตฟอร์มหรือแม้แต่ ถ้าเป็นการ swap เนี่ยมันน่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนออกไปนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะ ทีนี้ไอ้เจ้าโปรเจกต์ Drain B Hydra นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ เอ ไอ Trinity ของ draco ที่ทาง WeMade เนี่ยได้ทำการเอามันเข้ามาก่อนหน้านี้ แต่ Hydra เนี่ยจะใช้ชื่อว่า The Mystery Trader ซึ่งไอ้เจ้า The Mystery Trader เนี่ยมันจะมาคอยวิเคราะห์การซื้อขายของ Hydra นะครับอย่างละเอียดแบบเรียลไทม์เลย การที่มาช่วยวิเคราะห์ตรงนี้นะครับมันจะทำให้ราคาเหรียญของ Hydra เนี่ยอยู่ในจุดที่สมดุลไม่เวอร์จนเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไป มันจะเป็นเหมือน เอ ไอ นะครับทำงานเหมือน เอ ไอ Trinity นั่นแหละแต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับว่ามีคน มีคนมานั่งเฝ้านั่งเฝ้าราคาของ Hydra นะครับทีเนี้ยหน้าที่ของไอ้เจ้า เอ ไอ ตัวนี้นะ The Mystery Trader ตัวเนี้ย มันจะเข้ามาทำการซื้อ Hydra ซื้อเหรียญ Hydra เมื่อไหร่ก็ตามที่มันรู้สึกว่าเฮ้ย เหรียญ Hydra เนี่ยราคาตกต่ำจนเกินไป แปลว่า ณขณะนั้นนะมีคนรอขายเยอะ เหมือน draco แต่ก่อนเห็นไหมครับ พอมีแต่คนขายอ่ะ ราคามันก็ดิ่งลงไปจนแบบโอ้โหเกือบ ศูนย์จุดศูนย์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  เลย มันต่ำสุดประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนณตอนนั้นนะ มันมีแต่คนขายแต่ไม่มีคนซื้อนะครับ ทีเนี้ยไอ้เจ้า The Mystery Trader เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่เหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เหรียญ Hydra ลงไปต่ำมากๆ มันจะทำการซื้อครับ มันจะสร้างลูกค้าลูกค้าเสมือนเนี่ยแหละ ลูกค้า Copy เนี่ยขึ้นมาทำทำรายการซื้อเหรียญ Hydra ออกจากระบบ ให้ ให้ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยอยู่ในจุดที่สมดุล เพราะถ้ามีแต่คนขายแล้วไม่มีคนซื้อมูลค่าเหรียญมันจะต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ยไอ้เจ้าการทำรายการของ The Mystery Trader เนี่ยมันจะไม่ได้ปรากฏต่อสาธารณชนนะ แปลว่าเราจะไม่เห็นนะครับว่าเฮ้ยเวลาเขาซื้อออกไปเนี่ยมันคือใครนะครับ เราจะไม่เห็น การทำรายการตรงนั้น แต่เราจะเห็นราคาที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง แล้วทีนี้นะครับในเมื่อเหรียญเนี่ยมันสามารถผลิตขึ้นมาได้จากการเล่นเกม แน่นอนว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเฟ้อ เพราะว่ามีแต่คนรอขายไม่มีคนซื้อ มูลค่าเหรียญเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆ ขอให้จำตรงนี้ไว้นะครับ ไม่ว่าตลาดไหนก็ตาม ถ้าผู้ซื้อกับผู้ขายไม่อยู่ในจุดที่สมดุล มันเอ็นเอียงไปด้านในด้านหนึ่ง ไม่ราคาต่ำก็ราคาสูงนะครับ อันเนี้ยต้องดูดีๆนะ และเราก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามันมีโปรแกรมต่างๆที่ออกมารองรับในส่วนของเหรียญ Hydra เนี่ย ตอนนี้มีประมาณ สาม โปรเจกต์แล้วนะครับ โปรเจกต์แรกก็คือ Hydra Staking เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้นะครับคือ Hydra Staking หลังจากที่ ผมเนี่ย ได้ทำการเอาเงินส่วนหนึ่งนะไปอยู่ใน Bitkub คือถ้าใครตามข่าวของเหรียญคริปโตพวกนี้จะทราบกันดีนะครับว่าเหรียญพวกนี้มันมีความอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟต่อข่าวสารบ้านเมืองอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีในส่วนของข่าวที่ว่า สหรัฐอะไรจะไปไอ้รัสเซียจะไปรบกับยูเครนอะไรแบบนี้ส่งผลให้โอ้โหแดงทั้งกระดานแล้วท่านผู้ชม ผมก็เลยตัดสินใจโยกเงินจาก Bitkub เนี่ยมาไว้ใน Hydra Staking ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงให้ดูนะ ว่าผมโยกมาเท่าไหร่นะครับ ณตอนนี้ผมมีเหรียญ Hydra อยู่ในตัวแล้ว หกสิบห้า เหรียญนะครับ ตีเป็นมูลค่า สี่หมื่น บาทไทยนะ หลังจากที่ก่อคลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปที่ หนึ่งหมื่น บาท ผมมี สิบเก้า เหรียญ อ่ะวันนี้นะครับ ตอนนี้ มูลค่าที่ผมโยกมาเนี่ยก็คือ สี่หมื่น บาท แล้วผมคิดว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันน่าจะดีกว่าเอาไปลง Bitkub นะครับณตอนนี้นะ คือถ้าใครที่เทรดพวกคริปโตใน Bitkub อยู่น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันทำให้ ใจเราเนี่ยเสียแล้วก็ใจเราแป้วไปมากขนาดไหน ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนเข้มแข็งมากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเวลาคุณกดเข้าไปดูแล้วปรากฏว่ายอดเงินในบัญชีคุณลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ คุณจะทำใจได้ไหมนะ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะยากอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าใครจะบอกตัวเองว่าแข็งแรงก็ตามนะ ฉันแข็งแกร่ง ไอ้เจ้า Hydra Staking นะครับ มันก็เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อจูงใจให้ผู้เล่นเนี่ยหรือบุคคลทั่วไปนะครับนำเหรียญมาฝากเพื่อรับเงินปันผลนั่นเอง สิ่งนี้ก็จะทำให้จากที่คนจะรอขายเหรียญอย่างเดียวเขาก็จะเอามาฝากไว้กับ Hydra นะครับ Hydra Staking นี่แหละ เพื่อรับปันผล มันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ไม่ให้คนเนี่ยไปเทขายเหรียญกันจนหมดนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน อี เอ็กซ์ ดี นะครับ ไอ้เจ้าฟังก์ชันนี้เขาก็ได้ทำการเปลี่ยนจากเหรียญ draco เป็นเหรียญ Hydra แล้วนะ ใครที่ต้องการเข้ามาซื้อขายนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับช้อปปิ้งได้ สำหรับไอ้เจ้าฟังก์ชัน อี เอ็กซ์ ดี เนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชัน ซึ่งเขาเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานนะ ที่เปลี่ยนจากการใช้เหรียญ draco มาเป็นเหรียญ Hydra เพราะเขาต้องการให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการระบายเหรียญ Hydra นั่นเอง เผื่อว่าบางทีนะเฮ้ย คนที่หลอมเหรียญ Hydra มาเขาก็จะเอาไปลง staking กันหมด มันก็จะไปกองอยู่ตรงนั้น ซึ่งมันจะทำให้ระบบนิเวศของเหรียญ Hydra เนี่ยมันแปลกๆไปนะครับเขาก็เลยหาช่องทางระบายเหรียญอีกหนึ่งช่องทาง ให้คนที่เอาไปฝากนะเอาออกมาใช้บ้างนะอยากได้ของชิ้นไหนนะครับ ก็เอามาซื้อนั่นเอง และสิ่งที่สามนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือในส่วนของ Mystery Trader เอ ไอ ที่จะเข้ามาคอยซื้อเหรียญ Hydra ออกจากตลาด เพื่อไม่ให้ Hydra เนี่ยเกิดภาวะเฟ้อในตลาดซื้อขายนั่นเอง ถ้าเราเข้ากดเข้าไปดูในแอปของ wemix นะครับ นี่แหละไอ้ฟังก์ชันตรงนี้แหละที่เขาจะสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาเพื่อมาทำรายการซื้อออกไป แล้วโปรเจกต์เนี้ย มันจะซื้อออกไปทั้งหมดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาซื้อออกไปครบ สองแสน เหรียญ Hydra ก็คือจบโปรเจกต์นี้นะ หรือตีเป็นมูลค่า หนึ่ง ล้าน wemix นั่นเอง อันนี้คือโปรเจกต์ที่ทาง WeMade ตั้งไว้นะครับ พอราคามันตกลงไปมากๆ เอาล่ะ เอ ไอ จะทำงานทันที มันก็เหมือนกับไอ้เจ้าไอ้ Drain Buy Back Burn ของ draco นั่นแหละครับที่เขามาทำการรับซื้อคืนออกไป ไม่ให้เหรียญมันเฟ้อจนเกินไปซื้อกลับเข้าไปนั่นเอง ทีนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทาง WeMade เนี่ยใส่ใจกับผู้เล่นมากขนาดไหน ถ้าเขาต้องการที่จะเทเราตั้งแต่แรกนะครับ เขาจะไม่คิดค้นโปรแกรมใดๆเข้ามาเลย เขาพยายามใส่โปรแกรมเข้ามาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็คอนเทนต์ในเกมก็มีมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยไม่เบื่อนะครับ สามารถที่จะเล่นได้อย่างต่อเนื่อง และผมคิดว่าเขาทุ่มเทให้กับเนื้อหาในเกมเป็นอย่างมาก ดูจากเนื้อหาในเกมนะครับ มันมีให้เราทำแบบไม่สิ้นสุดจริงๆ ทั้งในส่วนของเนื้อหาภารกิจนะครับ มันก็มีเยอะแยะมากมาย แล้วยังมีในส่วนของภารกิจคำขอ ภารกิจลึกลับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ เราก็จะต้องอาศัยเพื่อนในการลงปาร์ตี้ไปทำด้วยกันนั่นเอง มันเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยเกมหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ไม่เคยเจอเกมที่มีเนื้อหาเยอะขนาดนี้เลยนะ ทั้งในส่วนของ part เนื้อเรื่องก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ถ้าเต็ม สิบ ผมก็ให้ เก้า คะแนนกันเลยทีเดียว สรุปสุดท้ายนะครับก็คือในโปรเจกต์ของ Hydra เนี่ยมันจะมี สาม โปรเจกต์แล้วนะตอนนี้ โปรเจกต์แรกก็คือ Hydra Staking โปรเจกต์ที่ สอง ก็คือ อี เอ็กซ์ ดี และโปรเจกต์ที่ สาม ก็คือ เอ ไอ Mystery Trader นั่นเอง ที่จะเข้ามาคอยพยุงราคาซื้อขายของเหรียญ Hydra ไม่ให้มันสูง แล้วก็ไม่ให้มันต่ำจนเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย